พี่ฉั่วมาร็องดูครับผม พี่ฉั่ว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  ดูหน้าเขาด้วย
ใน8นาทีต่อจากนี้ไป ผมจะทำให้คุณหัวเราะ ผม สัญญาว่าใน8นาทีต่อจากนี้ไป พวกคุณต้องขำ ผมสัญญาว่าคุณจะต้องขำใน8นาทีต่อจากนี้ไป
เขาให้7อ่ะ
แล้วถ้าผมทำไม่ได้ แล้วไงอ่ะ ก็แล้วไงอ่ะ มึงจะจับกูเข้าไปเข้าคุกตารางไหม มึงจะเรียกตำรวจหรือเปล่า เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่กูถามมึงว่ามึงจะจับกู หรือเปล่าหรือว่ามึงจะยังไงมึงบอกกูมา แต่มึง จะเรียกตำรวจใส่กูไหมไม่เพราะอะไรเพราะกูเป็น comedian กูเป็นตัวตลกมึงเอาอะไรกับตัวตลก กูก็แพร่มไปเรื่อยอ่ะ กูก็เลยสงสัยว่าทำไมพวกเราเนี่ยโมโหโกรธ ใน8ปีที่ผ่านมา มึงโมโหว่ามีคนคนหนึ่งเขาสัญญากับมึง ว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จะคืนความสุขให้กับพวกมึง แล้วเขาก็ไม่ได้ทำ ใช่ไหม ทุกคนโมโหโกรธหมดเลย จะไปโมโหเขา เพราะจริงๆเขาไม่ใช่ผู้นำประเทศ เขาคือ comedian มึงเอา comedian มาเป็นนายก แล้วมึงไปว่าอะไรเขาเขาพยายามส่งสัญญาณตั้งแต่วันแรกที่เขาได้รับตำแหน่ง แต่พวกมึงไม่ฟังเองเขาพยายามส่งสัญญาณมึงลองฟังแต่ละเรื่องที่เขาพูดออกมา ถ้าเกิดว่ามันปลูกไม่ได้นะก็ไปปลูกที่บนดาวอังคารกันแล้วกัน ส่งสัญญาณแล้ว มึงไม่รู้เองมึงคิดว่าไอ้เหี้ย มึงพยายามคิดว่าเขาเป็นผู้นำไม่ใช่ส่งหลายอย่างมากอ่ะแบบถ้าอาหารทะเลมันแพงก็ไปกินหมูไปกินอะไรไปสิ ท่านครับแล้วถ้าหมูมันแพง มึงก็ไปกินแดกฟักอะไรก็ได้ เขาก็บอกมึงแล้วนี่ไม่ตลกยังไง มันเขาเป็น comedy กูแบบกูไม่เข้าใจหลังๆเขาโกรธมากเพราะว่าพวกมึงเริ่มไม่ฟังเขาละเขาเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มชี้หน้าคนเริ่มชี้หน้าคนใหญ่เพราะคนมาถามอะไรเขานู่นนี่เขาไม่รู้มึงไปถามอะไรเขาท่านครับเศรษฐกิจเป็นยังไงนู่นนี่เป็นนี่นั่นเป็นยังไงเรื่องนี้ไป คุณมาจากไหน คุณมาจากไหนนะผมอยากรู้อ้าวแล้วเนี่ย เรียนจบอะไรมานะทำหน้าอย่างเงี้ยนะหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร เขาทำอย่างนี้ หลังๆกูก็เริ่มเอ๊ะอันนี้คือความก้าวร้าวเปล่าไม่ใช่เพราะกูเห็นแล้วว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งของไอ้จอร์ดี้ ไอ้จอร์ดี้แม่งทำอย่างนี้ คนแม่งมีพ่อแม่มาแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น โทษนะครับนั่น ลูกสาวปะ ลูกสาวปะเนี่ยมาเนี่ยพ่อแม่ลูกกันปะ จอร์ดี้มันถามอย่างนี้ แล้วกูนั่งอยู่กูแบบว่า กูจะเอาส้นตีนมาก่ายหน้าไอ้เหี้ย เขาก็อุตส่าห์ตอบมัน <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ลูกคนละแม่ค่ะอะไรเงี้ยเขาพยายามตอบมัน ดังนั้นการหัวเราะแห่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 เนี่ยเป็นเทคนิคอันสุดยอดของคนไทยซึ่งกูคิดว่าเป็น ชนชาติเดียวที่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ก็เหมือนน้องเมื่อกี้หัวเราะเนาะ <laughs> มึงให้เขาตอบยังไงอ่ะเพราะแบบบางทีนายกท่านถามอย่างเงี้ยบอกว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครเนี่ยคุณรู้ไหม รู้ไหม น่ะหัวเราะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม ท่านนายกครับท่านยังไม่รู้เลยว่าท่านเป็นใคร แล้วให้คนอื่นรู้ได้ยังไงทุกเช้ามึงเห็นใจเขาไหมเขาตื่นขึ้นมา เขาต้องโทรศัพท์ถามก่อนฮัลโหลวันนี้ ผมเป็นใครครับ วันนี้ท่านเป็นนายกครับ อ๋อนายกโอเคเยี่ยไปทำงาน วันต่อมาแม่งถามเฮ้ยวันนี้ผมเป็นไง วันนี้ท่านเป็นข้าราชการอ๋อโอเคไปทำแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งมึงไม่เห็นใจความสับสนของเขาเหรอ กูเห็นใจเขา ไม่รู้เลยคือแบบประเทศเราแม่งมีอะไรแปลกๆอ่ะเพราะว่ามัน คือกูอย่างเรื่องล่าสุดเนี่ยกูไม่เข้าใจคือพอเราไม่รู้จะตอบเขายังไงเนี่ยหลังๆเขาหาอะไรต่างๆมาตอบได้ใหม่ๆเรื่อยๆใช่ไหมอย่างเช่นคนไทยเราครีเอทีฟมาก น้ำมันไม่ได้ท่วม แต่น้ำมันรอระบายเอ้าไอ้เหี้ยนักข่าวก็ happy กับการได้คำตอบปกติไม่ได้อะไรเลยหลังๆได้ก็อ๋อน้ำรอระบายเขียนไปจบเรื่อง ดังนั้นเขาเริ่มเรียนรู้ผู้นำเริ่มเรียนรู้ว่าคำศัพท์เหล่านี้ต้องพูดออกไป ดังนั้นขอให้ตอบอะไรก็ได้ เรือไม่ได้อับปาง เรือแค่มันเอียงและน้ำเข้า ไอ้เหี้ยแม่งตอบได้ คน ไม่ได้สูญหายทหารเรือไม่ได้สูญหายไป แต่ กำลัง กู้เก็บกู้เขาอยู่ในทะเลลึก ไอ้เหี้ย โอ้มันเข้าออกไปได้ไม่รู้ต้องตัดออกเลยนะ คือ มึงให้เขาลอยคออยู่ยังไงร่มชูไอ้ไม่ใช่ไอ้เสื้อชูชีพก็ไม่มีมีไม่พอ ขนาดคือไม่มีไม่พอกูไปเกาะเกร็ด เสื้อชูชีพยังพอแล้วนี่อะไรไม่พอนี่เรือรบไม่พอ คือกูไม่ได้โกรธอะไรเรื่องนี้โอเคคุณเอางบประมาณไปซื้อเรือดำน้ำนู่นนี่นี่นั่น ไม่ได้โกรธโอเคยอมรับได้เพราะประเทศเราเป็นอย่างนี้แต่ยอมรับไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็จะมีเซเลบริตี้ต่างๆเนี่ยออกมาช่วยเหลือกองทัพเรือ โตโน่จะออกมาอีกครั้งหนึ่ง ผมจะว่ายน้ำตรงนั้นตรงนี้ผมจะเอาเรือผมจะเอาเสื้อชูชีพมาให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่กูจะโกรธ แต่จริงๆกูว่าโตโน่ไม่ต้องว่ายแล้วเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้ทุ่นต่างๆและชูชีพเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงก็เอาไปตั้งเยอะแยะแล้วอ่ะมึงแค่เอาตรงนั้นน่ะกลับมาแล้วบริจาคให้กองทัพเรือกูว่าล้นเลย มีทหารเรือที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะไม่ได้โทษเขาต้องโทษไอ้พวกที่เอางบไปงาบทำนู่นทำนี่ ผมไม่โทษเขาเลยผมเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับ ผม เรามีทหารบกที่ไม่รู้ว่าเก่งอะไรบ้างแต่แน่ๆซักกางเกงในเจ้านายเก่ง มีทหารอากาศ ที่เขามีความสามารถสูงมากเลย และเขามีภารกิจที่ต้องทำทุกๆปีก็คือว่าในเสาร์ที่2ของเดือนมกราคม ทำทุกปี อย่างอื่นกูไม่เห็นมันทำอะไรเลย แต่อันนี้ทำแน่นอน คือ เอา ก็ไม่ว่ากัน ไหนๆก็ใกล้วันเด็กแล้วนะ ความขวัญวันเด็กก็ออกมาใหม่แล้วกูก็จำไม่ได้หรอกแต่กูอยากจะบอกว่า หลายๆคนส่งไลน์หากูตกใจใหญ่เลยโอ๊ยประยุทธ์ย้ายไปอยู่พรรคใหม่แล้วพรรคอะไรนะ รวมไทยสร้างชาติอ่ะ กูไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย เพราะว่ามันออกมาแล้วตั้ง2 ปีที่แล้วกูหาโพยได้เรียบร้อยแล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชา ปี 2564 เขาออกคำขวัญเด็กออกมาแล้ว เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรมขอบคุณครับ
ชัวร์มาลองดูครับผม